สวยมากเลยค่ะพญานาคตนนี้อะ สวยที่สุดที่เคยเห็นมา สวยเหลือเกินอ่ะ โอ้ย สีนี้สวยมากค่ะ ใคร ได้ดูคลิปนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะ สวยจังเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาเห็นจัง อื้อหือ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ สวยจังเลยค่ะ งามมาก สาธุ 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 สวยเหลือเกินท่าน